สวัสดีครับไมเคิลอีซูซุครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ All New D-Max สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่อยู่ด้านข้างของผมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น V-CROSS สี่ ประตูตัวท็อปสุดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท และถ้าเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะครับ เพิ่มอีก เจ็ดพัน บาท เป็นราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคันนี้นะครับมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนจากคันเดิมบ้างนะครับ เริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะครับ จุดแรกเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนนะครับที่เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ที่ออกแบบมาให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสวยมากกว่าเดิม แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ลงมาจากทางด้านไฟนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ ที่ออกแบบมาใหม่นะครับ ให้รองรับกับตัวไฟนะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตรงกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะครับ ที่มีการเปลี่ยนใหม่เป็นรูปลักษณะใหม่ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่อง Aerodynamic นะครับ เป็นลายแบบรังผึ้งนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมสีดำเงานะครับ และที่สำคัญนะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะครับ จากปกติที่เป็นเดิมๆแบบโค้งๆนะครับ ก็มีการตัดในส่วนของหัวนะครับ ให้เป็นแบบตรงๆนะครับ อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับ และที่สำคัญนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ที่มีร่องของ Aerodynamic อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับสำหรับ All New D-Max สองพันยี่สิบสี่ ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับ ปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เริ่มต้นจากล้อแม็กก่อนเลยนะครับ ล้อแม็กเนี่ยก็เป็นขนาดเดิมนะครับ สิบแปด นิ้ว แต่ว่าเปลี่ยนลายแม็กนะครับ เป็นลายแม็กที่ดุดันมากกว่าเดิมนะครับ เป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ ก็จะเป็นลาย ห้า หก ก้านนะครับ หก ก้านตรงๆแบบนี้เลย แล้วก็ใช้ยางเป็นสเปคเดิมนะครับ ก็คือเป็นของ Bridgestone สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อก็ออกออกแบบมาใหม่นะครับ เป็นลวดลายใหม่ที่ทำให้ดูตัวรถเนี่ยดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาจากทางด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ สี่คูณสี่ นี้ได้ออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ และในส่วนของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เด่นๆเลยก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็น สาม ชั้นนะครับ เป็น Triple Armor นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด เป็นไฟ สาม ชั้น โอเค เดี๋ยวพาไปชมในส่วนภายในกันต่อเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของภายในนะครับ ซึ่งภายในออกแบบมาใหม่นะครับ ก็จะเป็น two-tone เน้นในส่วนของสีดำและสีน้ำตาลนะครับ ก็จะคงสไตล์ความหรูไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ภายในก็ยังกว้างมากกว้างขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในนะครับ พวงมาลัยก็ยังเป็นหุ้มหนังเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นสีดำตัดกับสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอตัวเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับ โอเคครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับ ขนาด เก้า นิ้วเช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนขององศาของตัวรถนะครับ ว่าอยู่องศาประมาณเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนขององศา แล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของ เอ ดี เอ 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 ส มา Adaptive Cruise Control มาจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็อยากให้ดูในส่วนของเรือนไมล์นิดนึงครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ขนาดหน้าจอใหญ่กว่าเดิม แล้วก็สีสวยกว่าเดิมนะครับ แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของการตั้งค่าอะไรต่างๆ ได้มากกว่าเดิมนะครับ และยังคงใช้เป็นในส่วนของ Air Digital ลักษณะเดิมอยู่นะครับ แต่ตัวตัวเด่นๆเลยก็จะเห็นเป็นหน้าจอตัวนี้นะครับ ขนาด เก้า นิ้ว ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็ยังสไตล์รูปทรงแบบเดิมนะครับ แต่ว่าจะเห็นได้ว่ารูปทรงของตัว Airbag เนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปหรือว่าตรงที่เรากดแตรนะครับ จะปรับเปลี่ยนไปดูสวยและดูโมเดิร์นมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีการหุ้มหนังเป็นสีดำแล้วก็มีการประกบด้วยสีน้ำตาลทั้งคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์ของ V-Cross น่าจะมีเฉพาะในรุ่นของ V-Cross เท่านั้นนะครับ และยังมีในระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ฝั่งขวาจนถึงจุดหยุดนิ่งมีมาให้แล้วนะครับ ใน All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสี่ โอเคครับ ในส่วนของแผงคอนโซลด้านหน้านะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนในส่วนของสีใหม่นะครับ แล้วก็เพิ่มลวดลายคล้ายๆกับลายรังผึ้งนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ แผงคอนโซลตรงบริเวณด้านหน้านะครับ มีการหุ้มหุ้มเป็นหนังนะครับ สีน้ำตาลเข้ม ก็ตามสไตล์ของ V-Cross เลยครับ ก็จะเป็นสีดำกับสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยครับ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ก็ในส่วนของแผงประตูด้านข้างเนี่ยก็ยังจะมีการหุ้มนะครับ ที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็มีลายเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ว่าในส่วนของการหุ้มเนี่ยมันจะน้อยกว่ารุ่นเดิมนิดนึงนะครับ แต่เพิ่มมิติกับตัวเส้นลายเข้าไปนะครับทำให้มิติของตัวรถเนี่ยมันดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิว V-Cross D-Max ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากเป็นเจ้าของรถ ดีแม็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ สามารถ จองกับทางไมเคิลได้เลยนะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก สาม หก สี่ หก นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไมเคิลอีซูซุเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ